ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาวระบบสายฟรีทุกท่านกันด้วยนะครับผมแล้วเนี้ยกลับกันมาเช่นเคยครับกับการตามหาของฟรี ยู จี ซี นะครับผมซึ่งของนี้ที่ผมพามาตามหากันนั่นคือ Golden Mask of Anubis นะครับผมหรือว่าหน้ากากสีทองคำอันนี้นั่นเองนะครับผมของชิ้นนี้นะครับแจกด้วยกันทั้งหมดแค่ หนึ่งพัน ชิ้นนะครับและตอนนี้ก็ไปเพียงแค่ สอง ชิ้นเท่านั้นเองครับส่วน map ที่เราจะพาไปเล่นกันในวันนี้นั่นก็คือ map Pyramid Tycoon นะครับผมซึ่งหน้าตา map และ quest จะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพเข้าไปในเกมนะครับ เอาละครับหลังจากที่เพื่อนเข้ามาในเกมแล้วผมหน้าตาก็จะอาจไม่เป็นแบบผมนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่เนี่ยหน้าตาอาจจะโล่งๆนิดนึงนะครับผมพอดีตอนนี้ผมเล่นไปแล้วนิดนึงครับผมซึ่งเกมนี้เนี่ยผมเคยทำไปแล้วครับผมตั้งแต่ศูนย์ถึงร้อยนี่ใช้เวลาเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆคนไหนที่อยากดูเนี่ยก็สามารถไปกดจิ้มที่ลิงก์ข้างล่างได้เลยนะผมแต่ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมส่วนวิธีการได้รับไอเทมนะครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆกดทางด้านซ้ายมือนะครับผมที่เขาจะเขียนว่า ฟรี ยู จี ซี ตรงนี้นะครับผม quest ของเขานะครับผมบอกเลยว่าง่ายมากๆนะผม quest อย่างแรกเนี่ยเขาให้เรา stay in game ก็คือการ on เวลาในเกมทั้งหมดสองชั่วโมงนะครับผมแล้วก็ quest ที่สองนะครับเขาให้เราหาเงินให้ได้ทั้งหมด สามร้อย เอ็ม นะครับผมแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับเขาให้เรา rebirth จำนวนสองรอบนะเพื่อนๆซึ่งผมบอกเลยว่าอันนี้ผมเซ็งมากๆครับผมเพราะตอนนี้ผม rebirth ไปสองครั้งแล้วใช่ไหมอันนี้เขาไม่นับรวมนะครับผมตอนนี้ผม rebirth ไปสองผมจะต้องมา rebirth ใหม่อีกสองครั้งด้วยนะครับผมแต่ผมใช้เวลาไม่นานนะเพื่อนๆประมาณถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าขั้นหนึ่ง rebirth ขั้นหนึ่งแล้วเนี่ยไปขั้นสองประมาณห้าสิบนาทีนะผมจากที่ผมเคยทำคลิปที่แล้วไปนะครับผมประมาณห้าสิบห้านาทีประมาณนั้นนะครับส่วนวิธีการเล่นนะครับให้เพื่อนๆวิ่งมาตรงนี้ได้เลยนะครับผมซึ่งเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาใหม่เนี่ยมันจะเป็นตรงนี้มันยังจะยังไม่มีนะครับเพื่อนๆแต่นี่ผมเล่นมานานแล้วไงนี่นะครับให้เพื่อนๆมากดเก็บตังค์ตรงนี้ก่อนนะครับผมเสร็จแล้วเพื่อนๆสร้างเครื่องพวกนี้นะเหมือนเครื่องผลิตเงินนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆก็สร้างไปสร้างไปอย่างนี้นะครับแต่ตอนนี้ถ้าเกิดคนไหนที่ rebirth ใหม่นะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะ rebirth ขั้นแรกเนี่ยเพื่อนๆเกิดมาใหม่เนี่ยเขาจะให้เงินมา สี่ เอ็ม นะเพื่อน สี่ เอ็ม ข้างบนนี้นะผมเงินข้างบนนี้นะผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ไวมากๆนะผมเห็นไหมอันนี้ผม rebirth ขั้นสองอะผมเขาให้เรามา ห้า เอ็ม มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะ ห้า เอ็ม นะครับผม นี่นะก็ให้เพื่อนสร้างอย่างนี้ไปเรื่อยนะครับผมวิธีการสร้างก็ปุ่มสีเขียวนี้นะเพื่อนๆก็สร้างไปครับสร้างอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็ไอ้ quest ที่สองครับเพื่อนๆที่เขาจะให้เราเก็บเงินทั้งหมด สามร้อย เอ็ม อ่ะผมบอกเลยว่ามันไม่ยากนะครับผมแต่เพื่อนๆค่อยไปเก็บตอน rebirth รอบสุดท้ายนะครับผมเดี๋ยวเนี้ยเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูก่อนถ้าผมลงคืนนี้นะเพื่อนๆอาจจะไม่มีใครดูครับผมเดี๋ยวไม่แน่คลิปนี้อาจจะเห็นตอนกลางคืนหรือไม่ก็ตอนเช้าของพรุ่งนี้นะครับเพื่อนๆส่วนใครที่ไม่รู้ว่าจะสร้างตรงไหนนะครับให้เพื่อนๆกดดูทางด้านซ้ายมือนะไอ้ตัวสีแดงตรงนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมเขาก็จะชี้ไปนะครับผมว่าเราควรสร้างอะไรก่อนนะครับผมอย่างนี้ผมมันมีเงินเยอะแล้วไงครับผมผมก็สามารถสร้างอะไรก็ได้นะนี่สร้างไปเลย สร้างอย่างไม่หยุดยั้งนะผมเหยียบไปครับเหยียบไปเพื่อนๆไม่ต้องงงนะผมว่าพีระมิดของผมสีนี้นะครับอ่าพีระมิดนี้ผมซื้อมานะเพื่อนๆประมาณห้าสิบล้านนะมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเราสามารถซื้อ skin พีระมิดได้ด้วยนะครับผมตรงนี้นะนี่เลยกดซื้อได้เลยนะครับผมอันนี้ผมซื้อมาหมดแล้วนะครับมันก็เลยไม่ขึ้นโชว์เงินนะแต่ผมขอเปลี่ยน skin หน่อยละกันเอาสีอื่นละกันนะครับผม สีอะไรดี สีทองไหม สีนี้ สีนี้เหมือนเดิมดีกว่าครับ จะได้เด่นๆดีนะผม จากนั้นนะครับ เห็นไหมเราพอเราสร้างห้องนี้เสร็จแล้วเนี่ย เขาจะให้เราสร้างอีกห้องนึงต่อเลยนะผม นี่นะ เป็นห้องผลิตเงินเหมือนกันนะเพื่อนๆ ห้องนี้นะ ก็ให้เพื่อนๆสร้างไปเหมือนเดิมได้เลยนะครับ นี่นะ ผมกด ผมเหยียบยาวเลยเพราะเงินผมเหลือนะครับผม พยายามหาเงินให้ได้แล้วก็มาเหยียบเรื่อยๆนะเพื่อนๆ พยายามเหยียบเครื่องนี้ก่อนนะครับผม นี่นะ ไอ้พวกรอบๆนี้นะ มันจะเป็นเครื่องผลิตเงินหมดเลยนะครับ เหยียบได้เลยนะผม ไอ้ลูกศรชี้เราก็ช่างมันนะผม เราค่อยไปสร้างนะ เราสร้างที่แบบเครื่องผลิตเงินของเราก่อน อย่างอื่นก็ช่างมันนะ เดี๋ยวผมสร้างให้เพื่อนๆดู นี่นะครับ ปั๊บ อ่า ลาวามาแล้วผม เครื่องนี้นะครับ มันมีชั้นสองด้วยนะเพื่อนๆ เดี๋ยวผมสร้างให้เพื่อนดูเรื่อยๆนะ พอเงินหมดก็มากดเคลมตรงนี้เลยนะครับผม นี่ กดเคลมครับ กดเคลม ถอนตังค์ อ่า นี่นะครับผม น้ำพุ น้ำพุศักดิ์สิทธิ์ ห้องนี้ก็เป็นห้องผลิตเงินเหมือนกันนะเพื่อนๆ อ่ะ ให้เพื่อนดูได้เลยนะ อ้าว จมดินนะครับผม ห้องผลิตเงินเหมือนกัน นี่เลย ผมบอกเลยว่าเกมนี้มันช้าแค่ rebirth ขั้นแรกเท่านั้นแหละครับเพื่อนๆ ขั้นสองขั้นสามเนี่ยผมบอกเลยว่ามันแป๊บเดียวนะ ใครที่ยังไม่เคยมาเล่นเกมนี้ผมบอกเลยต้องลองครับผม เพราะภาพอะไรเอ่ยก็สวยนะเพื่อนๆเห็นไหม อันนี้ก็เป็นเครื่องผลิตเงินเหมือนกันครับ เห็นไหมครับ ก้อนหนึ่งเนี่ยได้ สองพัน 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 อย่างนี้นะผม ก็สร้างไปเรื่อยนะ อ่า แค่นี้ครับ พอห้องนี้เสร็จปุ๊บเราก็ไปสร้างอย่างอื่นต่อนะ นี่นะครับ พอสร้างอะไรหมดแล้วเนี่ยเพื่อนๆ เขาจะมีชั้นสองให้เราสร้างนะเห็นไหมครับ ซึ่งชั้นสองก็เหมือนกันนะผม เขาจะเป็นเครื่องผลิตเงินเหมือนกันนะเพื่อนๆเห็นไหม Emerald Drop นะครับผม ก็คือเครื่องผลิตเงินนะ ผลิตเพชร Emerald นะเพื่อนๆ นี่นะครับ เขาก็จะผลิตเงินลงไปเหมือนเดิมนะครับผมเห็นไหม ก็ไหลไปครับ ไหลไป พอเข้าเครื่องแท่นตรงนี้ครับ เขาก็จะเอินเงินมาให้เรานะเพื่อนๆเห็นไหม พอตรงนี้เข้าปุ๊บใช่ไหม เขาก็จะเอินเงินมาให้เราตรงนี้นะผมเห็นไหม ผมเก็บแป๊บเดียวเองนะผม เมื่อกี้เราวิ่งขึ้นไปวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยแป๊บเดียวเขาให้เรามาเจ็ดแสนเลยนะ ซึ่งมันไวมากๆนะผม อันนี้แค่ rebirth ขั้นสองเองนะเพื่อนๆ ไวจัดๆเลย อ่ะ เดี๋ยวผมกอภาพไปไวเหมือนเดิมครับ ให้ดูว่าผมสร้างอะไรไปบ้างนะผม เพื่อนๆสร้างไปเรื่อยๆนะผม เหยียบไปเรื่อยๆให้มันหมดนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมตัดมาตอนอีกทีตอนที่ผมสร้างเสร็จแล้วนะว่ามันเราสร้างอะไรไปบ้างนะครับผม เดี๋ยวผมดูก่อนนะคลิปนี้ถ้ามันแบบสร้างแบบ rebirth ขั้นหนึ่งมันไม่นานมาก เดี๋ยวผมจะตัดมาตอนที่ผมรับของเลยนะผม น่าจะไม่เกินเช้า ดูจากคลิปนี้น่าจะไม่เกินสักสองชั่วโมงนะที่ผมทำนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตเล่นไปอีกสักนิดนึงครับผม แล้วเดี๋ยวผมตัดมาตอนที่ผมจะ rebirth เลยนะครับผม เอาละครับผมหลังจากที่เราฟาร์มกันมาเมื่อกี้นะครับผม ผมบอกเลยว่าไม่นานนะเพื่อนๆเห็นไหม อ่ะฝนจะตกนะครับผมฟ้าร้องเฉยเลยนี่ครับผมพาไปดูนะเพื่อนๆนะครับเห็นไหมผมเล่นไปแค่สี่สิบหกนาทีนะครับผมแล้วตอนนี้ผมก็สามารถ rebirth ได้แล้วนะเพื่อนใครที่ปุ่ม rebirth ไม่ขึ้นนะผมสร้างจนครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยปุ่ม rebirth ไม่ขึ้นต้องรอแป๊บหนึ่งนะเพื่อนแล้วค่อยกดเข้าใหม่นะผมกดออกไปใช่ไหมครับแล้วกดเข้าใหม่มันจะมีปุ่มสีม่วงตรงนี้ขึ้นมาให้นะผมเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของปราสาทของผมนะเพื่อนๆว่ามีอะไรบ้างนะผมที่เราสร้างไปนะนี่นะครับห้องแรกเครื่องผลิตเงินนะผมเครื่องที่สองก็ห้องผลิตเงินเหมือนกันครับเพื่อนๆแต่อันนี้จะมีสามชั้นนะเพื่อนนี่นะครับผมพาวิ่งขึ้นไปนะครับผม ที่เราสร้างก็จะเป็นเป็นแท่นผลิตเงินหมดเลยนะเพื่อนๆนี่นะครับชั้นสามก็จะมีเครื่องผลิตเงินเหมือนกันนะผมห้าตัวนะ และส่วนต่อมาครับผมห้องนะอีกมีมีอีกสองห้องนั้นเพื่อนนี่นะครับถ้าเพื่อนสร้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะเป็นหน้าตาแบบผมนะนี่นะครับ แล้วห้องนี้ที่เพื่อนๆเห็นกันนะครับผมนี่เลยห้องนี้ผมว่าสวยสุดแล้วครับผมในแมปนี้นะห้องนี้เสร็จปุ๊บก็จะมีอีกห้องหนึ่งครับห้องสฟิงค์นะเพื่อน นี่นะครับผมหน้าตาเป็นอย่างนี้เลยนะผมห้องสร้างมานี่นะครับเครื่องผลิตเงินชั้นดีนะครับผมดูดิ ดูเงินไหลเข้าไปนะผมบอกเลยว่าเยอะมากๆนะครับผมส่วนห้องสุดท้ายครับเพื่อนๆวิ่งมานะวิ่งเข้าทางนี้ก็ได้ครับเดี๋ยวผมขอวิ่งเข้าทางตรงกลางแล้วกัน เพราะมันสวยงามอลังการมากครับผมนี่เลยเป็นไง สมบัติฟาโรห์ที่แท้ทรูนี่นะครับผมเครื่องผลิตเงินผมดูดิแป๊บเดียวแล้วผมดูเงินแล้วขึ้นนะผมวิละ M วิละ สอง เอ็ม ด้วยซ้ำนะเพื่อนๆนี่ครับกดเคมเลยนะครับผม ห้องนี้ก็จะมีเครื่องผลิตเงินเหมือนกันนะครับผมนี่นะตรงนี้นะเพื่อนๆซ้ายขวาเหมือนกันนะครับ นี่เลยครับผม ก้อนหนึ่งผมบอกเลยแบบได้แบบจุกๆนะผมก้อนละหนึ่งแสนเลยนะ ซึ่ง quest ที่สองของผมเนี่ยก็ผ่านแล้วนะครับเก็บเงินผมว่าเกินอยู่แล้วครับสามร้อยล้านยังไงก็เกินอยู่แล้วครับเดี๋ยวผมขอไป rebirth อีกรอบนึงแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวผมตัดมาตอนจบเลยว่าผมจะทำไปกี่นาทีนะครับผมนี่ครับ rebirth ตรงนี้ได้เลยนะครับผมไป นี่ครับถ้าเพื่อนคนไหนเข้ามาเล่นใหม่นี่โล่งอย่างนี้นะผมใช้คำว่าโล่งโล่งนะผมไม่ได้โล่งธรรมดาโล่งโล่งนะอ่ะอันนี้มัน rebirth มันเกิดข้างหลังนะเพื่อนแต่จริงๆเพื่อนๆจะเกิดข้างหน้านะอันนี้มันเกิดข้างหลังนะครับ ตอนเพื่อนๆเข้ามาเห็นไหมเงินเราก็ถูก reset เป็นศูนย์ด้วยนะเพื่อนๆนี่นะครับ วิ่งเข้ามาก็เก็บตังค์ได้เลยดูซิ rebirth ขั้นสามเราได้เงินมาเท่าไหร่นี่นะครับได้ เก้าจุดแปด เอ็ม เลยนะครับผมก็กดเหยียบได้เลยครับ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆสร้างเหมือนเดิมนะเพื่อนนี่อ่ะเดี๋ยวผมสร้างห้องแรกที่เพื่อนๆเข้ามาดูแล้วกันนะนี่นะครับ เหยียบไปได้เลยนะครับผมเหยียบอะไรได้เหยียบนะผมเพราะห้องแรกเนี่ยมันราคาไม่แพงนะเพื่อนดูดิราคาแบบหลักสิบเท่านั้นเองนะผมหลักสิบหลักร้อยนี่หนึ่งบาทสามร้อยสามสิบนะครับเหยียบได้เลยนะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อนแล้วเดี๋ยวผมตัดมาตอนจบเลยดูซิว่า quest นี้นะครับผมจะเล่นไปทั้งหมดกี่นาทีนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนจบนะจ๊ะไปมาครับผมหลังจากที่เรา ฟาร์มกันไม่นานนะเพื่อนๆอ่ะผมให้เพื่อนดูก่อนเลยนะครับผม นี่นะครับผมเล่นไปเมื่อกี้เราเล่นกี่นาทีนะสี่สิบเจ็ด สี่สิบแปดนาทีใช่ไหมครับอันนี้เก้าสิบนาทีนะครับผมก็เท่ากับว่าผมเล่นรอบหนึ่งอะไม่เกินสี่สิบห้านาทีผมต่อการหนึ่ง rebirth นะอ่ะเพื่อนเหยียบไปผมอ่ะแท่นสุดท้ายแล้วของผมนะเก้าสิบสองแล้วผมเปิบเอ้าเหลือแท่นหนึ่งแล้วเพื่อน เร็วครับเร็วครับทำเวลาผมขออนุญาตวิ่งไปเก็บตังค์แป๊บนึงนะนี่เห็นไหมครับอุตส่าห์กดไปก่อนเราไปเหยียบเมื่อกี้นะกลับมามีเป็นร้อยแล้วผม วีละ สอง เอ็ม อ่ะ ใครสร้างเท่าผมบอกเลยว่าเงินมันขึ้นไวมากๆนะผมแล้วก็ใครที่เงินเหลือก็ไปปลดล็อก skin กันได้นะผมเพราะของมันเฟี้ยวจริงๆของฟรีนี่มันดีจริงๆนะผมอ่ะเหยียบได้เลยครับผม ปั๊บ เสร็จแล้วกดดู rebirth นะครับเห็นไหมครับเพื่อนขึ้นมาแล้วนะกด rebirth ได้เลยนะครับผม อ่ะแสงออร่าเป็นประกาย ดู quest ของเรากันนะครับผมเห็นไหมครับเพื่อนก็เท่ากับว่า quest นี้นะครับผมผมทำเวลาไปแค่ เก้าสิบ นาทีเท่านั้นนะผมและที่เหลือเนี่ยผมก็แค่ on เวลาอีก สามสิบ นาทีก็กดรับของชิ้นนี้ไปได้เลยนะครับผมอันนี้เดี๋ยวผมขอยืนเดี๋ยวผมขอตัวไปตัดคลิปรอนะผมแล้วเดี๋ยวผมตัดมาอีกทีตอนที่เรารับของกันเลยนะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ใกล้ถึงเวลาของเรานะผมเหลือเวลาแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นเองนะครับเอ้ยสิ้นสุดกันทีของตอนนี้ก็ออกไปกี่ชิ้นวะร้อยนิดๆนะครับเพื่อนคน on ตอนนี้อยู่ประมาณแค่สามร้อยกว่าคนเท่านั้นเองนะครับผมใครที่ดูคลิปนี้หรือว่าใครที่ตื่นมาตอนเช้าก็อย่าลืมรีบเข้ามาทำกันนะครับผมว่าน่าจะได้อยู่นะเพราะทำจริงๆมันก็ประมาณผมตีประมาณสามชั่วโมงแล้วกันครับเพื่อนๆสำหรับ quest นี้สำหรับคนที่ไม่เคยเล่นนะครับผมมาครับเรียบร้อย quest ของเรานะครับผมกดเคลมได้เลยนะครับผม สวยงามครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดออกไปดูข้างนอกนะผมว่าเราได้มาชิ้นที่เท่าไหร่กันนะ เลขที่ออกคืออุ้ยหน้ากากสีทองอย่างนี้เลยนะเพื่อนๆเอ้ยก็สวยอยู่นะครับผมเฟี้ยวดีออก เลขที่ออกของเราคือเลขโอเคครับหนึ่งสองสองนะครับผมก็เป็นของฟรีง่ายๆอีกหนึ่งชิ้นนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆคนไหนที่ชอบเนี่ยยังไงก็ลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมและใครที่มีคำถามยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับและ อี พี หน้าผมจะพาไปทำอะไรต่อก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้าใครที่อยากได้ลืมรีบเข้ามาทำกันนะครับแบะผีหลอก <laughs>